มาถึงจะไปเซเว่นกูถามว่าเอากระติกไปทำไมเขาขายน้ำแข็งเป็นถุง ด้วยความที่กูเอ็นดูมันกูก็พามันมาซื้อเสื้อผ้าใหม่แต่มึงดูสิดูสิ่งที่มันเลือกมันเลือกเข้ามาในร้านวิกนะคะทุกคน แล้วมันก็เลือกค่ะเขาก็ลองให้มันอ่ะมึงจะเอามึงก็เอาไม่เอาก็ไม่ต้องเอา กูเปิดมากูตกใจกูนึกว่าผู้หญิงที่ไหนนึกว่าเมียน้อยผัวกูโอ้
มาร์ทในห้องแอร์เย็นมากเลยนะ
จ๋า อ๋อเปิดแอร์เหรอ โอ้ที่นอนใหม่
ที่นอน topper ใหม่ของเขา
โอ้
จะได้นุ่มๆเด้งๆเว้ยศอกเข่าจะได้บดา
นุ่มจริงหรือเปล่า
ก็มาลองเมืองที่ล่ะ
อืมอย่าท้านะ
จะยกกระจกมาทำไมอ่ะจะนอนแล้ว เอา ปะเนี่ย เอาจะไปไหนจะไปไหน
อาบน้ำ
จะอาบทำไมเขาอาบแล้ววันนี้
เอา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 โอ้
มาท่านกูด่ามานี่
โอ้
นะครับ นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อกูรู้แล้วว่ามึงเป็นอ่ะ เจ้าก็รู้ เห็นมึงยางมาแต่100 เมตรพุ่นน่ะ
มาจ้ามามีอะไรจะเล่าให้ฟังกูไปรับลูกมาจากอุดรแล้วก็เอาหลานมาด้วยกูไม่รู้ว่ามันเมารถแล้วกูก็จอดรถตั้งแต่อุดรยันกรุงเทพคิดดูมึงคิด ดูมาถึงจะไปเซเว่นกูถามว่าเอากระติกไปทำไมเขาขายน้ำแข็งเป็นถุง ด้วยความที่กูเอ็นดูมันกูก็พามันมาซื้อเสื้อผ้าใหม่แต่มึงดูสิดูสิ่งที่มันเลือกมันเลือกเข้ามาในร้านวิกนะคะทุกคน แล้วมันก็เลือกค่ะเขาก็ลองให้มันอ่ะมึงจะเอามึงก็เอาไม่เอาก็ไม่ต้องเอา สรุปมันก็เอาแล้วมันก็ยืนส่องนานมากภูมิใจว่าตัวเองผมยาวแต่ไม่ได้ดูเลยว่าลูกกูกลัว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
มันบอกมันหิวข้าวกูก็เลยให้ไปทอดไข่กินก่อนแต่ดูสิหนูมันหาเตาแก๊สกูบอกว่าเดี๋ยวเตาไฟฟ้าอยู่ต่อหน้ามึงมึงดูก่อนอย่าเพิ่งหา กูเปิดมากูตกใจกูนึกว่าผู้หญิงที่ไหนนึกว่าเมียน้อยผัวกูโอ้กูดีใจมันใช้เตาไฟฟ้าได้แล้ว มึงดูมันจะอาบน้ำตะกร้ามันของเยอะกว่ากูอีกแล้วก็ต้องถือเข้าถือออกทุกเช้าทุกเย็นกูเหลาเย็น